หวัดดีกับน้องบัว
เนี่ยกูตัดหัวแหกอะไรเปรียบมันนึ กับกูนี่เรียกน้อง
จะเรียกเพื่อแกว่ากูเลย
แกว่าก็เรียกนาเรียกยายได้ยายต้อง ป้าบัวแกคนแก่แล้ว มึงไอ้ซ้ำๆอยู่ปะนั้น
แต่กูยอกเนี่ยแกน่ายอกอีตายดิ มึงลองเล่ไปแย่งตูตีเล่เต้นกว่าป้า แกหลุงเนี่ย อันกูเห็นวัดใจรำนะเรือปลามาไอ้หนังอบอยู่นะ
ไอ้แกนุกแกคนแก่ๆนี่
ให้ได้ยินสับเย้าเหรอไหมไอ้บัวนี้ เต้นอยู่เปลือบเปลือบเปลือบ
หากล้องกูชอบนะ ว่าเพื่อหลวงปู่รีวันนี้แต่งตัวเจ้าล่อเจ้า อีไปไหนลูกแหลกว่าเจ้าเจ้ามากันกอบจีบเวิร์กเจ้า
แม่ครับ วันนี้ผมได้ข่าวจากนครภูเวียงครับแม่ องค์ราชาก็ประกาศมา บอกว่ารับสมัครผู้กล้าหาญครับ เขาไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดวัย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ถ้าได้ยินข่าวนี้แล้วให้ไปสมัครกับองค์ราชา เทพภูธรแห่งนครภูเวียง
เขาเขาเขาองค์เจ้าเมืองประกาศเลยลูก
ครับ
ก็ไว้ตั้งมาเลยลูก
ยังไม่ทราบครับแม่ ผมคิดว่าบ้านเราก็ฝนฟ้าก็ตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล การทำหากินก็แย่แม่เศรษฐกิจมันตกต่ำเหลือเกิน งานจ้างเดี๋ยวนี้ก็หายากเต็มทน ผมจะลองไปสมัครดูนะครับแม่เผื่อว่าองค์ราชาก็จะรับ เรื่องเงินเดือนผมไม่เกี่ยงหรอก
ไอ้นั่นการโต๊ะไอ้ลูกเออการทำงานในเจ้าเมืองนะจะเป็นงานที่ช่วยชาติช่วยแผ่นดิน แม่ก็นับนู่นลูกถ้าเป็นงานเกี่ยวกับในราชวังนั้น ได้ไปกันต่อเลยลูก
วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ครับแม่
นี่
ครับ
ไปกันกี่คนลูก
ผมชวนพี่ไข่พี่แก้วพี่ทองไปแล้ว
ป้าไอ้สามคนนี้ไปโอ้
ครับ
ป้าไปทำไมเลย แล้วมันทำได้ได้รักสิ่งอะลูก มึงก็เห็นว่าไอ้สามคนนี้มาอยู่บ้านเราเป็นกี่ปีแล้ว มึงเห็นไหมว่าไอ้ตองมันมันเคยช่วยปลาไปตั้งกลางเรือนสักแซกไหมอะ
แล้วถ้าตั้งเลยโต๊ะเบอร์ไหมอะ ถ้าไม่โต๊ะเบอร์กูไม่ตั้ง
แล้วแก้การเหมือนลวด ไอ้แก้วมันพอใจได้มั้งแหละสักนิดสักอุ้ย แต่ไอ้ตองสำคัญแล้วไอ้ก้อยแรงว่าเราไม่ทำเลยปืด ไม่ใช่กูเล่า ใจไอ้ทำไมได้อะ เรียกว่ากูใจไอ้เจียงปืนไอ้ก้อยว่าใจเอิ้นใจก้อยได้อะใจไอ้เจียงปืน พอกูว่าไปตักน้ำถ้ากันนั่นไหนบ่นะใจเอิ้นใจก้อยใจถ้าอย่าใจไอ้ตักน้ำ พอกูว่าหุงข้าวกันสักทีเตอไอ้ก้อยใจเอิ้นใจก้อยใจอย่าใจไอ้หุงข้าว เดี๋ยวใจได้ได้อะ ใจเอิ้นใจก้อยใจได้เป้กูอย่าใจไอ้ทำงานนี่ ใจทำงานกูไม่บายกู ใจทำได้ไม่ใจทำงานนะใจนอนเฉยๆลองแต่กูไม่ทำไอ้ที่ ไอ้นอนเฉยๆอย่ากูจุบกับบองจอบเอาไอ้ก้อย ที่การก็จริงที่การไอ้จ้องคนนี้ เดี๋ยวทำแต่ยืมตังก็ไม่เยอะก็ตังก็ไม่หยุด แต่ใจเย็นเคย ไม่ก็ตังก็ก็สูบยาก็ไอ้ตองมันสำคัญ ไอ้เลยอะไอ้ตองแกอยากอยู่บน หัวบ้ากู ที่การเดี๋ยวยืมเบียร์ก็ลอดกล่องยืมแล้วไม่จ่ายให้ลบ มันเรียกว่าซื้อยืมกูไปห้าสิบบาทบอกว่าต่อเจ้าให้กูเห็นขำเดี๋ยวก็ไม่สักบาท ไอ้ตอง
อ๋ออ๋ออ๋อแรงดีบางทีไอ้แรงลายปลิ้นนะปลิ้นนะ กูบอกแล้วกูติดเล่เบื่อได้แรงดีไอ้ แล้วแรงลายปลิ้น ไม่ไม่ไม่นี่ไม่จ่าย
ไอ้จ้องนะกับกูไม่รู้เจ้าใดแล้วยืมกี่สิบบาทศูนย์ยี่สิบศูนย์ ก็สู้จะอยู่กี่กันแบบนี้มันจนตายโหงแล้วไอ้ก็เยอะ ไม่ทำนี่งานนี่กูไม่ทำทำก็ไม่จะมันรวย ไม่ใช่ก็ทำให้รวยก็ทำใหญ่มันอดตาย อันก็ไม่ทำงานแล้วมันอดตายเลยอดตายมึงเชื่อกูถ้าคนขี้การนี่อดตายไปแฮะ จนจนเน้นก้อยตัดยางจางมั่งมาว่าแก อืมมาทำงานก่อสร้างมั่งเออ แล้วจนเน้นมาตัวไหนนอนอดตายอยู่ข้างต้นมั่งไม่มี เออเชื่อกูถ้าไม่ทำงานก็ไม่ตายก็บอกอดตายนี่มันซิส เนี่ยเจ้าแรงไปจ้ะ
กูก็เชื่อเหมือนมึงไงใครก็เชื่อว่าเรื่องนี้พระเจ้าก็ลำเอียง แล้วจนได้ตายห้องนี่เราเกิดมาจนแล้วมึงเชื่อกูนะ สร้างคนเปรตได้สร้างไม่เหมือน สร้างคนรวยรวยแก่ตายห้องยังรถเบนซ์รถกาบารถอกโลรถแมคโครรถกรีดรถไฟ สร้างเราหยัดแมมตักโลกันมาไหม
จริงบ่ต้องพระเจ้าลำเอียงจริงอะ
เออกูนับนู้นเลยไง จะสร้างมารวยต่อเท้ากันเรือไอ้พวกแต่ยังไล่รถลงมาไอ้เราสักรถเรือรถเครื่องก็อย่างดีรถตีบก็อย่างดี นี่มากหล่อนี่
อย่าเพิ่งไปโทษพระเจ้าที่สร้างมาเพื่อเขาเรียกว่ากรรมเราทำมาไม่เหมือนไงต้องเออ คนเรานี่เกิดมาในสังสารวัฏนี้ไม่รู้กี่สิบสังสารวัฏกี่ร้อยสังสารวัฏแล้ว เราเกิดมาเป็นคนจนก็เราเกิดแล้วเกิดมาเป็นคนรวยก็เราเกิดมาแล้ว เราเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เราเกิดแล้ว พอคนมันเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี้ เขาเรียกว่ากรรมไอ้นี่กรรม เราเกิดมาตามกรรม มึงเข้าใจไหม เราเนี่ยมันดีดีว่าเกิดเป็นเดรัจฉานนิดนึงนี่ คือเป็นมนุษย์ แต่เป็นส่วนชั่วของมนุษย์คือมนุษย์ที่ยากจน พอเราสร้างกุศลไว้ในชาติก่อนไม่เพียงพอ รู้เข้าใจไว้กันนะศึกษามั่งในตับมงตับหมานั้น นี่เข้าวัดไม้เข้าวัดทำแต่ไปหลักตมก็ อันไม่รู้ไปหลักตมเรือปลาน้อยมานั่งกินอยู่กับกาแฟ เอากูมาเกี่ยวไหม กันหลักปลานี้ไม่อดพืชกู ต้มกว่าป้ากูได้ค่ายดู เอามาแก่น้อยเอาเรือปลานี่ เอาเรือพวงเรือพวงที่นึกเลยเจ็ดสิบห้าพวงนู้เจ็ดสิบเก้าพวงนู้นี่ตัวเจ้าค่ายต้มลัดนัดเหลากู เจ้าปี้อยู่ไปไหนนะ วัดไม่เข้า บวชไม่บวชใครว่าไม่บวชหรอกบวชแล้ว บวชได้กี่วันนะ บวชได้สี่วัน สมปานหยิกอยู่ไม่ได้ บวชอยู่เพื่อสมปานหยิก
บวชบวชแล้วใครบวชปลอมกูนั่นนะ เราไว้ตั้งวัดเราก็ให้ใคร ให้ใคร ทึกพร เริ่มกันแล้วนี่กูเจ็ดเจอวัดแล้วนี่
วัดไหนได้ไอ้เจสุยตัง
วัดสิ้นสัสาราม
วัดไหนได้ก็
สิ้นสัสาราม
เจอวัดก็กว่าป้าหน้าพอยคืนนะ เดี๋ยวปัดพื้นไงเคยใจโตกหยิกรบกับสมภารแล้วอยู่วันนั้นอยู่ไม่ได้ แล้วไปบวชไม่แบกแต่ตาย บวชแต่ปีเลย บวชก็ไม่ได้บุญกู เกิดมาชาตินี้ตั้งชาติ เกิดมาแล้วจนแล้วจนแท้จนตาย ในในกับพระเจ้าก็ลำเอียงแล้วส้มนำหน้าเขาแหละ แล้วลำเอียงพลือเมื่อมาต้องว่าจ้างรถนะ โบยังรถเปลี่ยน ไปเรามามั่งตาไอ้โบยังเด็กควักธนาคารนั้นท่อนมาไอ้โบเรามั่งตาบ่เลยแจใจใหญ่เกิดช่องว่างระว่างชนชั้น เดี๋ยวก็ยังไม่รู้กี่ร้อยล้านกี่สิบล้านล้านนู้น เอามาแบ่งให้พวกเราจะไม่ต้องถึงล้านนะให้เราสักเบิ้ลนี่ก็บายใจแล้ว ไอ้นี่ก็อีแจกเงินเบิ้ลอยู่รัฐบาลนี้กูไม่เอาเขา เลยเออเล็กเจ็ดต้นไหนเลยก็ ไม่เอากูคำว่าเงินเบิ้ลรัฐบาลกูไม่เอากูเตือไม่เป็นมีส่วนในประเทศชาติที่ไม่ แต่เสือกูจะโตเกินดิจิตัลเนี่ยตายห้องว่าจำนำข้าวแล้ว ก็แจกให้สนใจจังการเมืองวักนี้ไม่แล้ว ไม่แลแล้วการเมืองไม่สนใจ สนใจเปรตแล้วกูเครียดมานานแล้วกับการเมืองนี่เครียดมาก่อนแต่นายกตุ้ยเหลือกแต่สมัยออกช่องนู้น มาเครียดจนกระทั่งนายกอยู่มาเก้าปีกูเครียด นี่นายกออกไปแล้วกูยังเครียดเลย เปรตเพ่วัวจนแลบาแก้ว ตกลงพี่จากเพ่ ไม่มีใครดีนะการเมืองนี่เพียงคิดไว้เป็นนักการเมืองก็อุบาทแล้ว ไม่คบไม่คบพวกนี้แก่ตัวเพ่แหม่มยัด
กูก็เมื่อแล้วกันกูพ่อไม่เล่แล้วนะการเมืองไม่เล่แล้ว เออเปิดโทรศัพท์ตัวไหนกูเปิดเล่แต่การเมืองก็ยุ่งไม่กูไม่สนใจ
เออ
เล่การเมืองวันนี้เล่นางเอ็กดีวะ เล่นางเอ็กดีไม่ดีกว่าป้า เด็กก็
อุบาทอยู่ไปไหนเนี่ย เปรตจากหน้าต้องนี่กูเกลียดแกใส่ห้องเลยนั่งเอก
มันจะจะจะโค
ก็เล่ทำไมนี่นั่งเอก
มึงตามเลยติ้งมือกลองนะ กันมันมันยังตึงตึงไงเด็ดหนังเลยนางเอ็กเปรตอยู่แล้วแหละ
นุกกันก็ว่ากู
ไม่เกี่ยวกันเนาะ
ใช่แล้วสิเอากูจัด ไอ้เรื่องจะไปตูดพระเจ้า
มึงหนึ่งเลยแกมึงเลยสร้างจางสร้างมาใช่ตีนพอสร้างคนสร้างมาชอกตีนไม่ลำเอียงเรือกูตามที่ มันเลยลำเอียง
<laughs> นุกกันเลยต้อง ก็อีจ้างมาเหมือนกันเปลือ
อะไรอะพี่
ก็ได้ต้องว่าพระเจ้าลำเอียงจ้างจ้างมาเจจีนจ้างมันมาซอกจีนบ้า
จะสร้างเราเสียทีนเพื่อบนอะไรวิ่งแค่กับจาง
เราเราก้นแหละต้องไม่จะจาง
หัวแค่เสียทีน
เออก็ก้นเรามันเป็น เราก็เรียกว่ามนุษย์ไม่ใช่สัตว์ ไอ้นุ่งมันสัตว์เดรัจฉานไอ้เราเป็นมนุษย์แต่เป็นส่วนชั่วของมนุษย์
เป็นส่วนชั่วของมนุษย์เปรตเลย ระเบียงนี่ มึงเลย ควายก็เสียตีน วัวก็เสียตีน สร้างเราสองตีน
เดี๋ยวมันตัวเต้าจัดตัวเต้ามันต้องไล่ตีนแหละทอง จ้างยังชอบตีนมันเดินผู้ใดมันตัวเต้าตุ้มนุ่ง โอ้บ้า
มันก็ตัวเต้ามันไล่ตีนเลย
เออ แล้วแล้วเว้นพึ่งคือตัวเต้าเต็ดเว้นตีนทั้งเบิ้น เอ็มไปเปรียบกับสัตว์เลื้อยคลานแล้ว ปรำจริงไอ้พวกนี้ปรำไม่เป็นเดรัจฉานนี่ ไอ้พึ่งคือมันสัตว์ตัวยาวล่ะเคย ตัวยาวจะจ้างจ้องตีนก็เดินไม่ได้จ้างเจ้ตีนก็เดินไม่ได้ มันต้องให้จมมาดุนมันก็ทำมาแล้ว สัตว์ตัวยาวมันก็ต้องมีไล่ตีน เร็วเร็วเร็วเว้นหูยาวว่าพึ่งคือกูไม่ยังสักตีนนึงอ๋อกูไม่แลกกับกูแล้ว ได้เจ้ามันเริ่มบ้าจากเป้นี่เว้ย
เราแล้วกู กูนับนุ่นใครนะใครนะ สมัยนั้นหลวงผู้แทนว่าใครเออเรา
ลงผู้แทนนะ อยู่ปักได้
ตั้งปักเองแล้วไม่อยู่ปักเบือนกูตั้งปักเอง ปักไรเนี่ยมึงก็ไอ้ไอ้ก็เดี๋ยวมึงมึงบอกกูปักไรก็เดี๋ยวปักไรก็ไปจัดทะเบียนปักเลยตามที่มาคนเป็นทะเบียนปัก ถึงไอ้ใกล้เป็นเลขาปักกูเป็นหัวหน้าปักสมัยหน้ากูเป็นนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรี
โอ้แล้วมันอยากให้เลยเป็นนายก แล้วก็ไปกันรัฐบาลจากเมืองกูเป็นนายกรัฐมนตรี
ไอ้เออเอาจะนายกต้องเออ ปักไอ้ไรเคยมึงตั้งปักไอ้เจ้า ปักที่จะยอม
อะไรก็
ว่าปักปักไอ้แล้วก็มาจองใช่ไหม
ปักปักอะไรแล้ว ไอ้ไอ้เด็กแม่ตายายได้ลืมแล้วเรากูต้องไปก้อนต่อเบียนไม่แล้ว
ไอ้เออเอาจ้ะ แหน่มัวหน้าปัก ปักที่จะยอม อะไรก็ ไม่รู้ตายายแล้วกูจำไม่ถูกนายกกันนะแล้วว่าหน้าปักดูมันเก้กว่าตั้งปักมาให้ล่าวะ
อะไรกันพี่จะเป็นนักการเมืองเหรออ่านหนังสือก็ไม่ถูก
การเมืองนักการเมืองก็ต้องแลงอังกฤษได้นี่ภาษาไทยก็แล้วไม่กายโตก แม่มขึ้นโรงเรียนกับกูเปือนเจอส้มเกียรติไอ้ตองเขาเขียนอะไรได้ก็เรียงความ ไอ้ตองเขียนว่าสมโตเกียว
มันจะไล่ตัวตายโห้งเกียนไม่โตกกู
น่ายกปี้อะไรนั่งชื่อกับเกียไม่ตก ให้มันก่อนเกียจดไม้ถึงโบยิง กว่าไอ้ก้อยไป ไอ้ก้อยมึงได้อายอยู่กูอ่านเจ็ดวันไม่รู้เรื่องเลยจดไม้บ่ตอง มันเขียนว่าเพื่อมึงจำได้บ้างไหม ถึงน้อง ไอ้ไร โบยังมันเจอเปลือกอีจุจี้ ถึงน้องจูตาลีตีกดทึง ตีอะไรก็ตีกดทึง ไอ้ไรไอ้ตองกดทึง
กิดตึงเนี่ยแต่ว่ากูกินไม่ตก
ตีกดทึง ปีกดทึงน้องมอกมอก
มากมากนี่ใครมึงใช่ฉลาก็แล้ว
วัน ถ้าน้องไม่ต่อลง ปีต้องใบสีเทือง
ไอ้ไอ้
ไอ้เจ้า หมายความว่าเพื่อ ว่าถ้าน้องไม่ตกลงปีต้องเป็นสีเพื่อน ว่าใบสีเทือง แต่จึงว่าเพื่อไอ้ก็ ว่าวันพรุ่งนี้ไอ้น้องไปเป้าปีที่หอนาฬิกา
ว่าวันพรุ่งนี้ไอ้น้องไปพบผีที่หอนาฬิกา
ปีจะรอตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงที่เก้าครึ่ง
วันที่เก้าครึ่งนี่ เจ็ดโมงเช้าหรือที่เก้าครึ่งจัดแม่ไม่ใช่เจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวไม่ ไม่โตกูลืมเดี๋ยวแหละ ไอ้ตัวใจห้อง
พี่ทอง พี่ทองไม่รู้หนังสือเหรอ
รู้ว่าหนังสือแต่อ่านไม่ออกนี่
หากับพ่อจะเจ้าอันว่าหน้าปักเออ แล้วนกเนี่ยไอ้ตองนี่กูเจือมันแหละแหละ เกิดแบบไอ้ตองเนี่ยนกไปหน้า
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่มีความทุกข์เกิดมาเพื่อทุกข์เกิดเป็นตับเปรตเราตอนไหนตายคนเราตายไม่จะได้ป่าเลยไม่จะกูตาคนตายคนรวยคนจนตายเมื่อกันเลยตายเลยแม่ใจเมื่อกันเลย
ไอ้ยาเสียงดังเลยจี
ดังเพ้อ
จะได้บ้ากันตา โบ่หลบปลาก็รับ
รับแต่รับกูหลักตอม
อืมไม่เรื่องไม่จัก พี่แก้วพี่ทองพี่ไข่ไปกับผมนะครับขับไปครับเพื่อไม่หันไม่การได้จำเราทำได้เราลองอะไรมาใจต้องการเท่าใดนี่ไอ้ปอได้อยู่ได้กินกับเขานี่
พี่ทองเตรียมนะครับไปกับผมไปไม่ได้หรอกเจ้าติดประชุม
ชุมไม่ได้หรอ
ชุมพักเลย แม่ครับ งั้นผมลาแม่แล้วครับ
เออแม่ดีใจลูกเออแต่มึงได้รับใจชาติรับใจแผ่นดินแล้วคนเราเกิดมาแล้วอย่าให้เสียชาติเกิดต้องรับใจแผ่นดินเกิดเพื่อจะต้องประคุณแผ่นดินลูกนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะต้องเติดตูนไว้เหนือหัวเออมึงจำกูไว้ลูกนะ ไอ้ต้องอันยัดแม่แหลกว่าซื้อไว้ไปแต่จู้ซ้ำนิ้วอยู่
โอ้ยเกี่ยวเลยกูก็ได้เป้เสื้อแดงก็กูก็เอาเสื้อเหลืองก็กูก็เอาซ้ำนิ้วก็กูก็เอา โอ้ไม่เกี่ยวกู คนอยู่เหมือนเราเนี่ยอยู่ได้ตลอดมึงเถือกูตะแกวเอออย่าเดี๋ยวควักไขว้ไขว้นึ่งไขว้ใดเราเดินสายกลางเราเดินสายกลาง
เดินเดินเดินเส้นข้าวเว้ยรถชนไอ้สายโอ่งดิ แม่ต้นต้องตามคำลูกนะก่อนไป กูว่าวังกะดูเน็ตแล้วคนแก่ซ่อนเนี่ยกูเชื่อแล้ว เห็นยากูซ่อนแกตายโอ่ง เรารับจ้างเตือนเลยอยากซ่อนอยู่เลยแป้วเป้าแป้วเป้าแป้วเป้าไม่รู้ไอ้ไรไม่ใจได้ยินนี่เรา พอเราแลกกับแกกับเราแกหูหนวก กว้างลูกนะ
ครับแม่ แล้วลูกจากไปแม่มีอะไรหรือหนุ่ยจะลองสั่ง เปล่า
ลูกจากไปแม่มีอะไรจะสั่ง ฟังลูกฟังแม่จะสั่งจะสอนฟังตานุยแม่จะสั่งจะสอน อย่าลงระเริงเพราะฉันเชิงอย่างอ่อนเข้างานออกกลอบานนอกเข้ากรุง พวกที่แปดมงกุฎไอ้พวกมนุษย์ชั่วชั่วระวังตัวอย่าไปมัวไปยุ่ง อย่าเชื่อคนไงจะหมดใจหมดปุงจะยุ่งที่ลังให้ลูกฟังเสียงให้ดี ก็เพื่อนมาได้ไม่ว่าจะชายยื้อยิงแต่บางสิ่งต้องใครควรทวนที ถ้าได้มิตรแต่มาชี้แน่ทางดีแต่ถ้าเพื่อนนับปลีมาแน่ชี้ทางเลว จะเพื่อกลุ่มซุ่มหัวรวมตัวกันที่มือตั้งซื้อซื้อควันมาชวนกันลงเหว หน่วยเออมาชวนกันลงเหว
จงหลีกแง่งให้พอละทางเร็วๆอย่าเร็วตามเขาลูกเจ้าเยียงยา เรื่องเล่ากัญชาเที่ยวมาเที่ยวปั๊บตำรวจตรวจจับถ้าพลาดนิดติดร่างหนุ่ยเออถ้าพลาดนิดติดร่าง แม่กลัวเกินกลัวลูกเดินลงทางเอาอย่างคนดังทุกบางครั้งเสียคน ตำรวจตรวจจับได้ปั๊บได้บา ก็ตรวจเยี่ยวดารามันมีมาหลายโอน พอไปเยี่ยวสีม่วงแม่ห่วงตุดต้นเป็นพ้นเหล่าลึกจากความคึกขนอง ภาวะยาเสพติดไฟพิษมากมายส่งผลร้ายก็ทำลายสมอง ควบคุมสติเจ้าจากแพลิทดลองเป็นของไม่พอเมื่อนอนรอวันตาย แม่รักในหลวงและแม่ห่วงลูกหลาน อยากจะทานก่อนเหตุการณ์จะสาย พอผู้ผลิตก็หวังคิดทำลายให้แพร่ระบาดมายามชาติยากจน ผู้เสพถึงตายผู้ใกล้ติดคุกทุกทุกไปก็ติดระวายกลางดน เป็นเครื่องบันทอนทรัพยากรบุคคลเป็นต้นให้ชาติก็เราขาดพลัง ประเทศเรายังกำลังพัฒนาถ้าเรามัวมัวยาจะมีแต่ความล้าหลัง เยาวชนไทยจะปลุกไฟพลังให้ชาติบังเป็นกำลังสำคัญ แม่ห่วงลูกยังชี้ทุกชี้พิษเพราะยาเสพติดมันไม่ได้คิดสร้างสรรค์จำตังวีมันไม่ได้คิดสร้างสรรค์ แม่เห็นละห่วงเป็นพลพวงผัวพันเป็นปัญหาเพิ่มภาระสังคม ใครเป็นทาสและมันก็ขาดสติไรหิริโอตตัปปะมาคม คิดมุทะลุตวัตถุนิยมสังคมสังกรอนไม่ใช่ความอ่อนแอ จกชิงวิ่งเราไม่ใช่ก้าวปลอนกา เพราะบัดคลังยาบาที่ตะบะตาย ดีชั่วมันไม่คิดถูกผิดไม่แค่ข้อแต่ดายาสังอาชาลงแดง ไปลูกไปอย่าเร็วไล่ตามเพื่อน ลูกใจเรือนใครจะเตือนจะแล ยังสิ่งหนึ่งเล่าแม่เจ้าห่วงแรงเรื่องสตรีไอ้เรื่องนี้สำคัญ เจ้าเจ้ายกไอ้นี้สักทีเป็นบาโชดือโชก้าไอ้โบบาแควชัน ไม่คิดปิดปองจริงก้องสำคัญพูดตรงตรงใจเจาะจงว่าเคย ใจเสือใจเดียวเราไม่ได้เหี่ยวใจป้าก็ปรารถนาอีโชบาโชเลย นึกแล้วเจ็บปวดบ่บาอวดเราเลยเรารู้ละละน้องว่าของสู้ยัง ผมอยากให้มีกฎหมายกำหนดใครฝืนกฎต้องบังคับจับกัง ก็ง่ายเลย แล้วแจงก็ห้าไม่บาลยะบันยังอรอรอเยื่อปลุกเสื้อไงตื่น ผ้าข้างผ้าลังควรขังจะไงหมดต้องลดทันทีและคดีข่มขืน จะเที่ยวบาเที่ยวปั๊บชอบกลับกลางคืนบ่ใช่มันยากมาเลยลากลงคู่ นึกมานึกไปแล้วเอ้ยใจโบชาย แรงอยากอีตายก็ไปซัดไม้อู้ เจ้าเจ้าเอออยากให้เธอคิดดูทุกๆจำเราพิษที่เราจะมาได้ บางคนนุ่งสั้นเล่นไม้ระบอกแก้ววิวชันเข้าวัด กูมันดีบาเห็นดูพระบวชไหม พระบวชนานไม่ทรมานเท่าใดเห็นไรไรสะท้อนใจยาวยาว แต่ว่าพระเพิ่งบวชนั่งสวดไม่ชุกคนลุกสู่สาสิกาหนุ่มขาว ไอ้ช่องมาแรงเรื่องพระแล้วเรา เราไว้ใจสัตว์เขาอยู่ในวัดได้ว่า ท่านบวชเป็นพระก็สละกิเลสท่านตัดสินก็ตื้อจินเข้าตา ข้อนั้นกูไม่เที่ยงเลยเบาแก้วก็เรียกเลียงลดละ กูไม่เตียงก็เรียกเลียงลดละแต่ว่าค่อยพระอายาตาไม่เป็น นี่แม่มาอายาตาไม่เป็น